เอาแบบว่าส่วนขาของเดอะฮักไปก่อน นี่อุ้ยขายักษ์ ต่อไปก็น้ำยาสไปเดอร์แมนฉีดเข้าไปที่ลำตัว ว้าว นี่หมัดเดอะฮักขาเดอะฮักอุ้ยอย่า ฉันจะทำการเออพ่นลำแสงครับผม ฉีดเข้าไปอู้ธานอสครับผม สุดยอดของพลังจริงๆ เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Mutant Fighter นักสู้เหล่าฮีโร่ผสมร่าง นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ทำการรวมร่างของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็พวกสัตว์ชนิดต่างๆนะครับผมแปลกประหลาดกันเลยทีเดียว เราจะต้องทำการผสมร่างแล้วก็ต่อสู้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าการต่อสู้ในเกมนี้จะสนุกสะใจแค่ไหนกันนะ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการต่อยศัตรูในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไปเลยเพื่อนโอ้ด่านที่หนึ่งเริ่มมานะครับผมผสมร่างนี่จืดไอรอนแมนฉีดเข้าไป ฉีดบริเวณที่นี่ลำตัวโอ้โหชุดเกราะไอรอนแมนต่อไปก็พลังของเดอะฮักฉีดที่แขนของมนุษย์ปรืดยาแขนเขียวลุยฮ่าฮ่าแม่รวมร่างสัตว์ประหลาดหรือว่าซูเปอร์ฮีโร่วะเนี่ยเตะไปก่อนโอ้ยมีพลังหมัดก็ใช้พลังหมัดสิเพื่อนไหลกระแทกครับผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อนี่ไม่ใช่ไหลกระแทกนี่มันหลบอ่าปั๊บปั๊บปั๊บกดแท็บรัวๆเราจะทำการหยิบขว้างครับผมตุ้มโอ้โห นี่ปลดล็อกแบล็คแพนเตอร์มาแล้วจ้าด่านที่สองเหมือนจะมีพวกบอสให้เราแบบว่าลองสู้ด้วยนะคราวนี้ก็ Black Panther ฉีดเข้าไปที่ร่างกายได้จะบวกเลือดมาถ้าฉีดขาละเพื่อนจะเป็นยังไงเอ่ยเฮ้ยขา Black Panther โอ้สามารถทำการฉีดแล้วก็เฮ้ยเปลี่ยนแบบว่าส่วนต่างๆได้ต่อไปก็หัวของเดอะฮักฉีดหัวเข้าไปอือหือมือของไอรอนแมนปรืดดูสิโอ้โหแขนเหล็กเป็นการผสมผสานที่หลากหลายหุ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยเป็นเกมที่โอ้โห เนี่ยผมปั๊บปั๊บอ่าทำลายทุกสิ่งทุกอย่างบวกพลังโอ้โหต่อสู้กับเจ้าปีศาจฉลามอย่าเตะมันเตะโป๊ะโป๊ะขาแบล็คแพนเตอร์พลังหมัดไอพ่นไอรอนแมนจึ๊บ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 เฮ้ยอย่า ปล่อยคลื่นโอ้โหสไปเดอร์แมนมาแล้วมาแล้วจ้าสู้กับเจ้าบอสตัวนี้คราวนี้ก็ขอทำการผสมนี่โอ้โห น้ำยาไม่จำกัดเอาแบบว่าส่วนขาของเดอะฮักไปก่อนนี่อุ้ยขายักษ์ต่อไปก็เดอะฮักส่วนของแขนอืมนี่ครับผมต่อไปก็น้ำยาสไปเดอร์แมนฉีดเข้าไปที่ลำตัวว้าวแล้วก็หัวของไอรอนแมนแล้วกันนะเพื่อนบวกเลือดนี่หัวเหล็กเอาละเพื่อนไปโอ้โห ตัวโคตรใหญ่แม่ผสมพลังของเดอะฮักอืมการวิ่งก็ไม่มีเหน็ดเหนื่อยแน่นอนโอ้โหแล้วก็เจ้าตัวนี้มันก็คือตัวอะไรเอ่ยมา ลบก่อนจบจบจบพลังลูกเตะโอ้ยนี่หมัดเดอะฮักขาเดอะฮักโอ้ยแฮปรัวๆดูสิอย่า ฉันจะทำการเออพ่นลำแสงครับผมอืมกัปตันอเมริกามาแล้วรู้สึกว่าเงินนี่ยังไม่มีให้ใช้อะไรนะเอาละสำหรับคราวนี้เราจะเอาลำตัวของกัปตันอเมริกาละกันโอ้บวกเลือดอุ้ยถ้าเป็นขานี่บวก strength โคตรเยอะเราจะฉีดที่ลำตัวนี่กัปตันต่อไปก็สไปเดอร์แมนฉีดที่อืมตรงแขนนี่บวกพลังครับผมมาแขนสไปเดอร์แมนมาแล้วเติมน้ำยาได้ด้วยนะเอ้ยไม่ใช่เอากลับโอ้โหเอาใหม่ต่อไปก็หน้าตาของ Black Panther นี่บวกเลือดสองอืมความถึกทนขาของไอรอนแมนละกันนะบวกพลังขาแข็งแกร่งนี่ขาเหล็กลุยมาได้จ้าลุยโอ้โหตอนนี้ว้าวกระตุกเล็กน้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมร่างกายเติบโตโอ้โหดูวิ่ง <laughs> ตัวใหญ่แล้วโอ้โหเฮ้ยนี่มันฮีโร่คิตตี้แม่แขนขาไอรอนแมนอย่างนั้นเหรอลูกเตะอืมพลังเท้าเหล็กอย่ากด Tab รัวๆใช้พลังเออเลเซอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหฮาร์รี่ควีนเอาละนะด่านที่ห้าครับผมผสมพลังฮาร์รี่ควีนเข้าไปอุ้ยเอาตรงไหนกันดีตรงแขนนี่ไม่ค่อยมีพลังเยอะลำตัวละกันนะเพื่อนลำตัวผู้หญิงโอ้ยเฮ้ยดูโฆษณาเพื่อบวกอะไรเอ่ยโอ้มีอาวุธด้วยกัปตันอเมริกาอืมไปใส่ที่ส่วนหัวละกันตืดโอ้โหเลือดเต็มสไปเดอร์แมนตรงแขนปราบอืมต่อไปก็แบล็คแพนเตอร์ตรงส่วนขาฉีดนะผมจืดมาแบบนี้ลุยนี่มันคาถาของโรกินี่หว่าโอ้โห เป็นร่างที่ <laughs> แม่อะไรก็ไม่รู้ปั๊บปราบโอ้โหตัวใหญ่เดอะฮักถุงมือธานอสร่างฉลามซะด้วยโจ โอ้ยอาวุธโลกิโคตรแรง combo จ้าอุ้ยจึ๊บจึ๊บเตะสวนเฮ้ย finish him ต้องฆ่ามัน ปล่อยคลื่นโอ้เทพเจ้าสายฟ้าทอนะครับผมโอ้โหยังมีแบบว่าซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็เหล่าสัตว์อีกมากมายเลยนะแม่พวกสัตว์นี่จะอยู่ทางด้านหลังโอ้โหได้โล่กัปตันอเมริกามาเทพสายฟ้า เราจะต้องอุ้ยเพิ่มพลังทางไหนดี นี่ฉีดเข้าไป หัวเป็นทออู้ใส่หมวก ต่อไปก็ฮาร์รี่ควีนฉีดขาละกันชุบงอขาผู้หญิง ส่วนเดอะฮักคราวนี้ มาฉีดที่ลำตัวละกันปรึ๊ดว้ามนุษย์ตัวเขียวแบล็คแพนเตอร์อุ้ยฉีดแขนละกันนะ อืม เผลอกดไปแล้วอุ้ยแขนดำ ต่อไปก็อุ้ยกดผิด โอ้โหกลายเป็นลำตัวแบบอะไรเนี่ย ช่างมัน อือตอนนี้ก็มีโล่กัปตัน มาอุ้ยลำตัวแบล็คแพนเตอร์ รู้สึกว่าจะทนทานนี่เจอโล่กัปตันฟาดเข้าไปหน่อย พลังเตะเตะเบา โล่กัปตันแรงกว่า ซัดเข้าไป ไวเบเนียมโอ้โหอย่าลูกเตะเอ้ยพลังหมัดแบล็คแพนเตอร์กัปตันมาเวลอย่างนั้นเหรอโอ้คราวนี้เราได้เจอกับใครเอ่ยกัปตันมาเวลนี่ครับผมอืมฉีดแขนนะผมนี่บวกพลังโคตรเยอะลองใช้แบบว่าเต็มสูบกันเลยสินี่ฉีดหัวเข้าไปโอ้หน้าตาแบบนี้ต่อไปก็ส่วนขาครับผมนี่โอ้โห เอาอาวุธหน่อยสิโอ้โหได้เป็นโล่กัปตัน <laughs> มานะจ้าโอ้ยคราวนี้เราจะได้สู้กับ ตัวอะไรเอ่ยเฮ้ยเดอะฮักผสมร่างกัปตันมาเอาโล่ตัวเองไปกิน ตีกับเจ้า ฮีโร่พันประหลาดเตะเข้าไปจึ๊บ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 นี่พลังอุ้ยหมัดสอยหน้าอุ้ยแบทแมนเอาละด่านที่แปดแบทแมนอย่างนั้นเหรออืมดูซิว่าเพิ่มพลังส่วนไหนดีที่สุดโอ้รู้สึกว่าจะเป็นส่วนแขนส่วนขาฉีดแขนแบทแมนมาก่อนโอ้ ต่อไปก็เทพสายฟ้าอืมบวกพลังขาดีเยี่ยมนี่ร่างกายของแบล็คแพนเตอร์ก็ได้นะอือชุดเกราะไหนดูซิโอ้โหสู้ที่กลางคืนซะด้วยนะแม่เหมาะกับเจ้าแบทแมนมาตอนนี้พลังหมัดแบทแมนลูกเตะอืมเทพสายฟ้าทอครับผมเฮ้ยชุบหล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 บนี่หลบได้โจโจ พลังใช้อะไรเอ่ยโอ้โหหมัดอืมนี่มัน Wonder Woman อย่างนั้นเหรอดูพลังหน่อยสิ Wonder Woman ฉีดขาละกันอืมขาผู้หญิง <laughs> ร่างกายแบทแมนนี่เอาเป็นหน้าละกันโอ้หน้าแบทแมนมาแล้วแล้วก็นี่ลำตัวฮาร์รี่ควีนฉีดเข้าไปอู้ไปเลยจ้าโอ้โหดูแต่งตัว <laughs> แม่อุ้ยจุจุจุโอ้ เก็บให้ดีหน่อยเพื่อนสัตว์ประหลาดอะไรวะเนี่ย ฉลามพันจิงโจ้ <laughs> แขนม้าลาย ผสมหลายตัวจริงๆอืมพลังอุ้ยอะไรเนี่ยยิงอะไรใส่หน้าทานอสนี่หว่าแม่อยากจะเห็นทานอสแบบเต็มตัวเหลือเกินเอาละฉีดแขนไปก่อนว้าวหูยถุงมือ infinity ลำตัวเทพสายฟ้า ฉีดเข้าไป อู้เกราะสวยนี่ขาของเดอะฮักตัวเขียวใหญ่ๆเออเหมาะสมมาแล้วจ้าโอ้โหตัวนี้จะเก่งกาจหรือเปล่าเอ่ย ไอ้พวกนี้เก็บยากเฮ้ยสู้กับโอ้โห ทอครับผม นี่พลังหมัด Infinity Stone โจโจ นี่แทบไม่ต้องหลบอู้ ดูสิ พลังอะไรเอ่ยเฮือ บุ้งฉีดลำแสง อุ้ยโจ๊กเกอร์ครับผม เอาละคราวนี้ก็สู้กับบอส เดี๋ยวเราจะมาดูแบบว่าเจ้าธานอสแบบเต็มตัว อืม ดูหัวมันก่อน ฉีดเข้าไป อู้ธานอสครับผม แม่ธานอสล่างอะไรเนี่ย <laughs> ฉีดขาเข้าไป อู้กางเกง ลองดูโจ๊กเกอร์หน่อยสิ แม่อยากจะเห็น เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอดูโจ๊กเกอร์แบบเต็มตัวก่อนนะ ก่อนจะไปฉีดธานอสให้เต็มตัว โจ๊กเกอร์ก็หน้าตาประมาณนี้ นี่ก็คือพลังของมัน ว้าวโอ้ยชุดเกราะธานอส สุดยอดของพลังจริงๆ อ่า แล้วก็ขออาวุธกันหน่อย โอ้โห เป็นโล่กัปตัน <laughs> มาแล้วจ้าอู้เจ้าธานอส ตัวเบลเลอร์เทอร์อู้เจ้าธานอสปะทะกับเจ้าคิงคอง นี่อุ้ยพลังไวเบเนียมเนี่ยผม โอ้โหเอาโล่ฟาดรัวๆ โจะโจะ combo ฮึบดีดนิ้ว โจะสลาย ว้าว เวนอม โอเคนะครับผมก็ยังเหลือพลังอีกอืมค่อนข้างจะมากมายเลยนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้กันดูก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย แม่รับรองเลยว่าสนุกสนานแปลกใหม่อย่างแน่นอนสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ใต้คลิปกันนะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ